จังหวัดราชบุรีจัดงานตลาดเกษตรกรขายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาต่ำกว่าทุน เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าคุณภาพและได้มาตรฐานให้แก่เกษตรกรหรือผู้ผลิตโดยตรงค่ะ นายสุรพลแสวงศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเปิดงานตลาดเกษตรกรหรือ Farmer Market บริเวณลานด้านหน้าศาลากลางจังหวัดราชบุรี เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าคุณภาพและได้มาตรฐาน ให้แก่เกษตรกรหรือผู้ผลิตโดยตรง ภายในงานมีเกษตรกรนำสินค้ามาจำหน่ายมากกว่า ห้าสิบ ร้านค้าในราคาต่ำกว่าทุน ถูกกว่าท้องตลาด งานจะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ นายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเปิดโครงการผู้ว่าลพบุรีให้ความสุขบำบัดทุกข์สร้างความสมานฉันท์สร้างสรรค์ค่านิยมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อนำบริการด้านต่างๆและเครื่องอุปโภคบริโภคไปให้บริการประชาชนในพื้นที่บริเวณโรงเรียนบ้านเขารวกอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีมอบใบประกาศแก่กำนันและผู้ใหญ่บ้านเพื่อแสดงว่าตำบลเขารวกหกหมู่บ้านมีประชาชนสมัครเป็นครอบครัวศีลห้าแล้วไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบพร้อมมอบเงินสงเคราะห์แก่ผู้ประสบปัญหาทางสังคมและเด็กด้อยโอกาส สิบ คน โอกาสนี้เหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีมอบสิ่งของเครื่องยังชีพแก่ประชาชน สามร้อย ชุด